สวัสดีครับกิติอยู่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับวันนี้มาโครงการสวรรค์แสงสวรรค์ข้าไม้ครับ <laughs> บ้านหลังนี้ผมเคยถ่ายแล้วครับแต่วันนั้นยังไม่ได้ลงสี วันนี้เสร็จแล้วเอาไปหน้าเก้าสิบห้าครับเพราะว่ายังมีกระจกไม่ใส่ก็เหลือไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปใส่หน้างานสำหรับที่ลูกค้าซื้อครับสั่งทำออเดอร์ได้สั่งจองได้ซื้อที่นี่เอาหลังนี้ก็ได้ครับบ้านหลังนี้ครับส่ง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า ลูกเล่นเยอะครับบ้านหลังนี้ฮะนี่ฮะลูกเล่นเยอะ นี่ให้ดูครับ สูงหนึ่งห้าสิบเซนหกสิบเซน หลังคามุงด้วยกระเบื้องนะครับกระเบื้องรอนคู่ ซ้อนสองชั้นครับ เอาจั่วหลังคาซ้อนหน้าไม่ใช่หลังคาเขาเรียกบงขุดครอบ จั่วบงขุดครอบ สองชั้นครับ มีหลบอยู่ด้วยฮะลูกเล่นตรงยื่นออกมาครับแต่หลบไม่หมด เพราะว่าจะโชว์ลาย ทางขึ้นบันไดจะโชว์ลายโครงสร้างเหล็ก เสาไม้ ขอโทษนะทุกอย่างตัวเรือนไม้นะครับแต่โครงสร้างอันเหล็ก นะครับเหล็กก็คือมีเสารอดคือการคานไม่มี คานเป็นเหล็ก ผมว่าคานมีแต่คานเป็นเหล็กรู้เลย แล้วก็ คือแปรพวกนี้เป็นเหล็กหมดน่าจะเป็นเหล็กนะผสมผสาน โอเคครับนี่คือบ้านโครงเหล็กชุบคานวาไนท์ผสม ไม้หลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่ บ้านหลังนี้ฝาแบบแป้นเกล็ดนะครับฝาแป้นเกล็ดนะครับความสูงห้าสิบเซน ถ้าจะให้สูงต้องบอกเจ้าของโครงการ นะครับหน้ากว้างสามเมตรห้าสิบลึกเจ็ดเมตรนะครับไปดูครับมีหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำครับถือว่าใหญ่ครับบ้านหลังนี้ใหญ่ ก็จะเสริมลูกเล่น ผสมผสานนะฝีมือช่าง หากใครสนใจก็ สอบถามกันเองคุยกันบ้างนะครับผมเป็นสื่อตัวกลางให้เห็นพอประมาณครับระเบียงครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบโทษทีครับพูด คือพูดไวฮะพูดไวคำนวณเองหมดครับวัดไม่วัดครับเอาเป็นว่าไม่คลาดเคลื่อนมากครับอย่างเก่งก็สิบเซนยี่สิบเซน ฝ้าเพดานนะลูกเล่นเยอะจัดเลยครับการตีดูรวดเล่นนะ นะครับไม่มีมานั่งครับมีแต่ลูกกรงครับ ประตูแบบประตูสไลด์ครับซ้ายขวา ครับผมสามเมตรห้าสิบหน้ากว้างครับ ลึกเจ็ดเมตรครับแบ่งไปแล้วเมตรห้าสิบ เหลือห้าเมตรห้าสิบนะตรงนี้นะครับรวมทั้งพื้นที่หน้าห้องน้ำรวมทั้งหน้าประตูที่ผมถ่ายเนี่ย นะครับห้าเมตรห้าสิบ ห้าเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบกว้างขวางแล้วก็บิ้วบิ้วตู้ไว้ให้ฮะวางทีวีวางโต๊ะเครื่องแป้งได้ ฝาฝาห้องก็บิ้วหมดเลยครับ ข้างล่างตีแนวตรงครับด้านบนก็ด้านขวาด้านซ้ายก็ตีแนวนอนนะ ส่วนด้าน ด้านขวาเนี่ยบิ้วตรงตรงนี้พื้นที่กว้างๆนะสี่เหลี่ยมนะบิ้วออกมา จะบอกลายอะไรเอาตามที่เพื่อนๆเห็นแล้วกันนะโอเคครับฝ้าเพดานก็ลูกเล่นนะเยอะจัดนะ นะเอาหยดน้ำมาตัดออกมาเป็นรูปรูปทรงต่างๆ ใช้ความเขาเรียกบิ้วขึ้นมาครับนะพื้นที่ใช้สอยนะฮะห้องนอนอีกทีครับสามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรห้าสิบก็ตัดระเบียงไปเมตรห้าสิบบ้านหลังนี้กว้างสามเมตรห้าสิบลึกเจ็ดเมตรครับ หน้าต่างเป็นหน้าต่างปิดเปิดออกทางด้านข้างและก็ด้านขวาและด้านซ้ายครับอ่ะเรามาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำนะครับตัดออกไปอ่าสอง สองเมตรครับ นะครับสองเมตรแล้วก็คูณหนึ่งเมตรห้าสิบก็คือห้องฝั่งนี้ครับ โอเคครับนี่ห้องน้ำถือว่าใหญ่เหมือนกันครับปูกระเบื้องเสร็จเมื่อไหร่แล้วจะสวยครับ อ่าสมาร์ทบอร์ดคือยิงไว้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม โอเคครับนี่อีกวันหนึ่งครับที่มาแล้วก็ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังนี้นะครับก็เรียกว่าจั่วมงกุฎครอบแล้วกันมุงด้วยกระเบื้องรอนคู่ ไม่ใช่เมทัลชีตนะครับหลังนี้นะครับโครงเหล็ก ผสมกับไม้ตัวเรือนครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับราคาสอบถามเจ้าของโครงการครับก็ไม่เขียนไว้ ก็ไม่ได้เขียนไว้ผมก็ไม่ต้องพูดครับเอาแต่เบอร์ไปแล้วกันอยากได้โทรสอบถามอยู่ที่ทุ่งสงนาโพนครศรีธรรมราชลาก่อนครับสวัสดีครับกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ